สวัสดีค่ะทุกคน ชมความสวยของ การประดับไม่ว่าจะเป็นไฟนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางเดินเป็นอุโมงค์เข้าไปเลยอะ่ะ มันสวยมากอะ่ะ สวยค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะพาเดิน เดินดูนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่เหมืองแม่เมาะ ลำปาง นี่ค่ะ สวยนะ ค่ะ ถ้า เรามาสัก อืม ปลายเดือนพฤศจิกาเนี่ย ดอกบัวตองที่บานเนี่ย มันจะสวยมากค่ะ ตอนนี้มันเริ่มจะโรยราไปหมดละ แต่แค่อุโมงค์นี่ก็คุ้มนะคะ นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะนะ เป็นอีกที่หนึ่งที่อยากแนะนำนะคะ มาเที่ยวชมความสวย แล้วก็บรรยากาศดีๆหนาวนี้ที่ลำปางนะคะ โอ้ คนเยอะ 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 เด็กๆเที่ยวกัน เออ ที่นี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ระบบของการเช็ค นะคะ เขาจะให้ผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วเท่านั้น ที่จะเข้ามาเที่ยวนะคะ นี่เลยค่ะ ที่นี่ลำปาง แม่เมาะ นะคะ แอดมินเก็บภาพสวยๆมาฝาก ยังไงก็ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพจของเที่ยวทั่วไทยบายภาแก้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ